สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎ คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงความรักของชาวราศีกรกฎนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายน เป็นการดูแบบภาพรวมไม่ได้เน้นไม่ได้เจาะจงท่านใดท่านหนึ่งเป็นพิเศษนะคะ ก็ เรื่องราวนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องราวของคุณก็ได้ เพราะเป็นการดูแบบภาพรวมเนาะ ตอนนี้นะคะเมย์มีโปรโมชั่นนะคะสำหรับดูดวงส่วนตัวนะ จาก สามสิบ นาที ปกติเมย์คิด สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึง สามสิบ มีนา เอ้ย เมษานะคะ เมย์จะลดให้เหลือ สองร้อย บาท เมย์อยากจะดูดวงนะคะ เพื่อเป็นการกุศลด้วยนะคะ เพราะว่าเดือนเมษาเนี่ย เมย์จะไปปฏิบัติธรรมด้วย อ่านรายละเอียดต่างๆนะคะ หรือว่า คลิกลิงก์นะคะ ไลน์ ไอ ดี นะคะ ข้างล่างได้เลยนะคะ เมย์ทิ้งไว้ให้อยู่นะ โอเค มาค่ะ เริ่มกันเลยสำหรับความรักของชาวราศีกรกฎนะคะ ในครึ่งเดือนแรกเดือนเมษายนเป็นอย่างไร The The Thrive นะคะ เดือนนี้คุณอาจจะไปอยู่ในแวดวงใหม่ๆ เข้าสังคมใหม่ๆ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีค่ามากยิ่งขึ้น คุณเห็นคุณค่าหรือเห็นโอกาสในการพัฒนาตัวเองมากยิ่งขึ้นในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายนนะ ไพ่มันขึ้นมา อ่ะ โอเค ต่อไป Codependency addictions are affecting your romantic life. อืม ทำไมเมย์รู้สึกว่าใครสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้มีปัญหาในเรื่องของการติดเพื่อน ติดครอบครัว ให้ความสัมพันธ์อย่างอื่นนะคะ แต่ไม่ให้ความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิด หรือไม่ได้ให้ความสัมพันธ์กับคนรัก อืม ให้มันขึ้นมา Eagle Spirit Spirit has your back โอเค ไม่ว่าคุณจะทำยังไง ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอะไรนะคะ ไพ่บอกว่า Spirit Support การตัดสินใจของคุณเสมอนะคะ เพราะว่าไพ่บอกว่ามันเป็น energy ที่เมย์รู้สึกว่าเป็นครึ่งเดือนแรกที่คุณควรจะเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ทำให้ตัวเองมีค่าหรือมีความสุขนะคะ บางคนเขาอาจจะให้คุณได้มาก อ่า จะพูดยังไงดี ให้คุณได้ไม่มากพอเท่าที่คุณต้องการ เพราะเขามีในเรื่องของการติดเพื่อนติดงานนะคะ ติดอะไรไม่รู้แหละนะ มันเกิดขึ้นมาในการใช้ชีวิต บางคนคุณอาจจะติดในเรื่องของการใช้ชีวิตโสดมากจนเกินไปก็ได้ หรือเขาเองอาจจะติดการมีชีวิตโสดก็ได้นะคะ อ่ะ มา มาดูกันต่อ ดู energy ของชาวราศีกรกฎค่ะว่าครึ่งเดือนแรกเดือนเมษา energy ของชาวราศีกรกฎเป็นอย่างไรคะ Four of Cups รู้สึกเบื่อหน่ายกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ King of Wands อยากจะไปโฟกัสที่อนาคตของตัวเองมากกว่าโฟกัสที่เป้าหมาย เจ็ดเหรียญ Seven of Swords กับไพ่ เจ็ดดาบแล้วก็ เออ Seven of Swords กับไพ่สิบเหรียญ อ่ะ เมย์มองว่าเจ็ดเหรียญขึ้นมาเจ็ดดาบ เหมือนบางคนคุณ plan กำลังจะหนีใครหรือเปล่า เพราะคุณเบื่อ เบื่อไม่อยากอยู่สถานการณ์นี้ ไม่อยากอยู่กับสิ่งนี้ อยากจะไปหาสิ่งที่มันมั่นคง อยากไปหาสิ่งที่มันมั่นคงกว่านี้ สิ่งที่มันดูมีอนาคต มีเป้าหมายนะคะ ที่มันมี plan หรือมันมี มีแผนในอนาคตมากกว่านี้นะคะ อ่ะ มาดูต่อ High Priestess คุณเบื่อมากๆ แต่คุณไม่ได้แสดงออก ไม่รู้ว่าคุณเบื่ออะไร บางคนคุณเบื่อการกระทำ เบื่อพฤติกรรมนะคะ เบื่อคำพูดอะไรบางสิ่งบางอย่าง ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากทำอะไรแล้วอ่ะ คุณนอย คุณไม่อยากจะพูดคุย คุณไม่อยากจะสื่อสาร คุณไม่อยากจะทำอะไรเลยนะคะ King of Wands ขยายเป็น Knight of Pentacles Queen of Pentacles Death คุณเบื่อแล้ว Six of Pentacles โอเค Energy ของคุณ คุณพร้อมที่จะไปเริ่มต้นใหม่กับสิ่งใหม่ โอกาสใหม่ๆ นะคะ เมย์มองว่ามีโอกาสที่คุณจะตัดคนที่ไม่ชัดเจนกับคุณในความสัมพันธ์ออกไป มันเหมือนมีใครสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้นะคะ ที่เขาทำให้คุณเนี่ยไปอยู่ในจุดที่ตกไปจะเป็นมือที่สามไหมอ่ะ ก็อาจจะใช่นะคะ คือเขาไม่ชัดเจนกับคุณสักที แล้วครึ่งเดือนแรกนี้เมย์มองว่าคุณเบื่อมากๆกับสถานการณ์นี้ แล้วคุณพร้อมที่จะตัดคนคนนี้นะคะ พร้อมที่จะตัดเลยนะคะ ไม่ ไม่ได้อยากที่จะไปต่อ อยากจะกลับมาโฟกัสกับตัวเอง อยากไปโฟกัสกับเป้าหมายของตัวเองนะคะ พอแล้วกับการที่ไปไปมาๆนะคะ การกับการที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนเขาต้องเจียดเวลาจากคนอื่นจากสิ่งอื่นเพื่อมาให้คุณ จริงๆเมย์มองว่าชาวราศีกรกฎคุณอยากจะได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้อยากให้ได้แค่ครึ่งๆกลางๆนะคะ คุณไม่ได้อยากแบ่งให้ใครนะ เมย์มองว่า energy ของคุณเอง มีโอกาสที่คุณจะตัดคนที่ทำให้คุณไม่ชัดเจนออก เหมือนคุณอาจจะเคยให้โอกาสเขาไปแล้ว แล้วครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ อ่ะ มาดูซิ energy ฝั่งเขาคนนั้นของชาวราศีกรกฎ เขาคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีกรกฎคะ เขาคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีกรกฎคะ The Devil เขาตัดคุณไม่ได้ แต่เขาเองก็ให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้นะคะ ไพ่ The Devil ขึ้นมา The Fool Oh my god Nine of Swords Energy ของคนที่ไปไปมามาอยากจะมาก็มา อยากจะไปก็ไปนะคะ ไม่จริงจังเจ้าชู้เรื่อยเปื่อยนะคะ ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักอย่าง Eight of Pentacles อืม Eight of Wands มันติดมาพร้อมกันไม่ขอวางด้วยกันนะคะ โอเค Five of Wands ขึ้นมาบางคน <laughs> โอเค ไม่ขอถอนหายใจกับคนคนนี้ที่คุณดีลอยู่หนึ่งครั้ง ไม่มองว่า energy เขาอะ เขาอะมีตัวเลือกอื่นเยอะมากนะคะ แล้วเขารู้ด้วยว่าทำให้คุณเบื่อ ทำให้คุณหน่ายกับพฤติกรรมของเขา เขารู้นะ มีโอกาสที่เขาจะเข้ามาเพื่อให้โอกาสหรือให้ ไม่ใช่ให้โอกาสสิ ขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่ง ด้วยการนะคะ ที่จะมอบความจริงจังให้กับคุณ พอเขารู้ว่าคุณจะไปอ่ะ ไพ่เดอะเดธตำแหน่งเดียวกันกับคุณเลย คนคนนี้เขาไม่ได้อยากเสียคุณไป แต่พฤติกรรมเขาคือเขาไม่ได้เปลี่ยนตัวเองขนาดนั้นเพื่อที่จะรั้งให้คุณอยู่นะคะ เนี่ยไพ่เจ็ดไม้เท้าขึ้นมา บางคนคุณอาจจะไม่ได้ไม่ได้ตอบรับ มิตร อ่า มิตรภาพหรือไมตรีจากเขานะคะ คือคนคนนี้เขายังมีสภาวะแวดล้อมจากคนรอบข้าง สิ่งรอบข้างยังมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของเขาอยู่ เขายังอยากที่จะมีตัวเลือก มีชีวิตอิสระของเขาอยู่ อยากจะไปก็ไป อยากจะมาก็มาในแบบที่เขาเคยทำ แต่มันมีโอกาสที่เขาเองที่จะยื่น จะพูดยังไงดี ยื่นสิ่งดีๆ บางสิ่งบางอย่างให้กับคุณ เพื่อทำให้คุณรู้สึกว่า เออ เขาเองก็อยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตนะ แต่เมย์มองว่าเขายื่นให้คุณเพราะเพียงแค่ไม่อยากจะเสียคุณไป แต่ยังไม่ได้มองเห็นคุณค่าของคุณหรือการมีคุณจริงๆนะคะ ถามว่าเสียคุณไปเป็นยังไงเหงา แต่ถามว่าพอเสียไปแล้วเห็นคุณค่าจริงๆไหม หรือพร้อมที่จะดูแลขนาดนั้นไหม เมย์มองว่ายังนะคะ เพราะว่าเขาเองยังมีเรื่องของการเสพติดบางสิ่งบางอย่าง อ่ะ บางคนแย่สุดก็อาจติดเซ็ก ติดการพนันนะคะ ติดเหล้า ติดเที่ยว ติดเพื่อน อะไรพวกเนี้ย เขาเองยังไม่พร้อมที่จะเปลี่ยน แต่แค่อาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างยื่นให้ offer ให้เป็นข้อเสนอเข้ามาที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเออมันก็น่าสนใจ คือยื่นให้เพียงเพราะว่าไม่อยากจะเสียคุณไป ยื่นให้เพียงเพราะว่าเขารู้ว่าคุณจะไปแค่นั้นเอง แต่ถ้าถามว่าพฤติกรรมเขาจะดีขึ้นไหมล่ะ เมย์มองว่าณตอนนี้ยังตัดสินใจไม่ได้ แต่แค่อาจจะมีข้อเสนอบางสิ่งบางอย่างจากคนคนนี้เข้าหาคุณในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ ให้คุณตัดสินใจเองนะนะคะ Spirit has your has your back นะคะ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจจะเอายังไงต่อกับคนคนนี้ อยู่ที่คุณเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับคุณนะ เขาคนนั้นของชาวราศีกรกฎอยากจะบอก ยังอะไรกับชาวราศีกรกฎ I wish you knew how much I love you เขารักคุณนะ เขา เขาติดคุณแหละ แต่ว่า อ่า ยัง ยังนิสัยบางสิ่งบางอย่างยังเลิกไม่ได้นะคะ I don't know ยังไม่รู้ <laughs> ยังไม่รู้เลย ถ้าคุณถามว่าเขาจะเลือกใคร เขาจะเลิกทำตัวนิสัยแบบเดิมได้ไหม ไม่รู้ค่ะ <laughs> I don't know stay เนี่ยเขาอยากจะให้คุณอยู่นะ เขาจะกลับมาสู้เพื่อความสัมพันธ์อีกครั้ง เพื่อจะให้คุณอยู่ อย่างที่เมย์บอกไป energy ที่เมย์ได้เลย คือเขาจะกลับมาสู้อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้คุณอยู่ offer บางสิ่งบางอย่างให้กับคุณ I am serious กลับมาทำความ ทำตัวเหมือนว่าจริงจังนะ รอบนี้จริงจังแล้วนะ อย่าไปเลยนะ อยู่กับเขานะ แต่ก็ยังเปลี่ยนขนาดนั้นไม่ได้นะคะ I will always care for you แต่คนคนนี้เขาเองลึกๆแล้วเมย์มองว่าเขาแคร์สำหรับคุณเสมอ เขาแคร์คุณนะ แต่มันเป็นแค่พฤติกรรมหรือนิสัยเขาที่เขาอาจจะเปลี่ยนไม่ได้นะคะ แล้วคุณก็อาจจะไม่ชอบใจหรือไม่พึงพอใจในตรงนั้น ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนไม่ได้ แต่แค่ยังไม่พร้อมจะเปลี่ยนในตอนนี้ดีกว่า ขออนุญาตเปลี่ยนคำพูดนะคะ คือลึกๆแล้วคนคนนี้เขาแคร์คุณเสมอ แล้วเขาก็จะแคร์คุณตลอดไปนะคะ ก็อาจจะมีการกลับมาหรือมีการพูดคุยว่าเออเขาจะซีเรียสกับคุณแล้วนะ เขาอยากจะสู้เพื่อให้คุณอยู่กับเขาต่อไป แต่ถามว่าพร้อมที่จะตัด option อื่นออกไหม ก็อาจจะยังนะคะ ยังไม่รู้เลยว่าจะทำได้ไหม แต่ในเรื่องของความรู้สึกที่เขามีให้คุณมันคือความรู้สึกจริงๆ เขาเองก็ตัดคุณไม่ขาดนะคะ แต่ว่าจะจริงจังได้ไหมล่ะ อาจจะต้องใช้เวลานะคะ แล้วก็ศึกษาหรือว่าดูพฤติกรรมกันไปก่อนนะ อยู่ที่คุณค่ะ จะให้โอกาสไหมนะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีกรกฎในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คะ Focus on love look for the good in everyone โอเค ถ้าคุณเลือกที่จะไปต่อไพ่ขึ้นแนะนำมาเลยว่า ให้มองที่ความรัก ให้มองในสิ่งดีๆในตัวเขา อย่ามองสิ่งที่แย่ๆ ถ้าเขากลับมาสู้เพื่อไม่อยากที่จะเสียคุณไป หรือมีการยื่นข้อเสนออะไรบางสิ่งบางอย่าง ถ้าอยากจะไปต่อให้คุณโฟกัสที่เรื่องดีๆ ให้โฟกัสที่ความรัก สิ่งดีๆที่มีให้กันนะคะ แต่ถ้าคุณไม่อยากที่จะไปต่อก็ focus on love yourself แล้วกันนะคะ โฟกัสที่การรักตัวเอง การทำให้ตัวเองมีความสุขนะ โอเค ไม่มีอะไรแล้วค่ะสำหรับความรักของชาวราศีกรกฎ ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงความรักของชาวราศีสิงห์นะคะ